สวัสดีครับ มีหลาย ๆ คนอยากให้ผมมาหาตะวันฉายนะครับ นี่ครับผมมาหาน้องชายผมแล้ว น้องชายผมยังสบายดีนะครับ ทุกคน
ซุ่ม
ใครบอกว่าเข้าโรงพยาบาลไม่จริงครับผมไม่จริงไม่จริง
ไม่ไปหาหมอจากวันที่ต่อยเสร็จไปหาหมอเยื่อตาอักเสบ
นี่ อ๋อใช่ไปหาหมอเฉยๆครับ ตอนนี้ไม่เป็นไร
เรียกได้ว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยสำหรับไฟต์เดือดของคุณตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม และทางด้านคุณโจณัฐวุฒิค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าผลการชกในครั้งนี้ค่ะ และสามารถรักษาเข็มขัดป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ แต่ต้องบอกว่าค่ะมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นค่ะหลังจากที่จบไฟต์เดือดไฟต์นี้ ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าทางด้านคุณโจณัฐวุฒิเนี่ยควรเป็นฝ่ายชนะ แต่บางส่วนก็มองว่าทางด้านคุณตะวันฉายค่ะ เป็นฝ่ายชนะก็ถูกต้องแล้วมันสมเหตุสมผล ก็เรียกได้ว่าค่ะงานนี้ทำเอาเสียงแตกออกเป็น2ฝ่ายเลยค่ะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านคุณตะวันฉายค่ะ ก็โดนดราม่าอย่างหนักเลย จนเขาเนี่ยได้เงียบหายไปตั้งแต่ที่ต่อยเสร็จ ไม่มีการออกมาโพสต์ ไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวอัพรูปใดๆทั้งสิ้น มีเพียงทางด้านรุ่นพี่คนสนิทในค่ายค่ะ อย่างคุณวันฉลอง PK แสนชัยมวยไทยยิม ได้ออกมาอัปเดตว่าน้องยังโอเคอยู่นะ น้องแค่อยากอยู่เงียบๆ อีกทั้งค่ะมันยังมีอีกกระแสหนึ่งที่บอกว่าทางด้านคุณตะวันฉายเนี่ยโดนต่อยในวันนั้นจนกระดูกเบ้าตาแตก และตอนนี้ก็กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอการผ่าตัด ยิ่งทำเอาหลายคนเป็นห่วงทางด้านคุณตะวันฉายค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าข่าวนี้ค่ะมันเป็นข่าวปลอมค่ะทุกคน เพราะว่าทางด้านปตท.อภิชาติฟาร์ม ได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดของคุณตะวันฉาย หลังหลายคนเป็นห่วง โดยในคลิปค่ะทางด้านคุณปตท.เนี่ยได้ไปเยี่ยมคุณตะวันฉาย ซึ่งต้องบอกว่าคุณตะวันฉายค่ะ ก็เป็นปกติดีทุกอย่างไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ไม่ปูดไม่บวม และก็ต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยก็ยังหล่อเหมือนเดิม โดยทางด้านคุณปตท.อภิชาติฟาร์มเนี่ยเขาได้บอกค่ะว่าผมมาหาน้องชาย น้องชายผมสบายดีนะครับ ใครบอกเข้าโรงพยาบาลไม่จริงนะครับ และทางด้านคุณตะวันฉายค่ะ ก็บอกว่ามีไปหาหมอมา แต่วันที่ต่อยเสร็จเพราะว่าตาอักเสบ แถมในคลิปค่ะทางด้านคุณตะวันฉายเนี่ยก็ยังเล่นยังพูดยังคุยเหมือนกับปกติ ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนค่ะ หายเป็นห่วงได้ ซึ่งก็มีแฟนๆค่ะเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย และก็มีบางคนค่ะเขาสังเกตเห็นว่าทางด้านคุณตะวันฉายค่ะดูเปลี่ยนไปเพราะว่านิ่งขึ้นมากๆ และมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่บอกว่าแววตาของตะวันฉายและการยิ้มเข้าใจความรู้สึกเลย ผมเป็นกำลังใจให้ตะวันฉายอีกหนึ่งคนนะ ตะวันฉายเปลี่ยนไปนิ่งขึ้นมาก เอาเป็นว่าค่ะอย่างน้อยแฟนๆก็หายห่วงได้ว่าข่าวนั้นค่ะที่มันลือออกมาเนี่ยมันเป็นข่าวปลอมเพราะว่าคุณตะวันฉายยังปกติดีไม่ได้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแบบที่เป็นข่าว แต่ก็เป็นว่าให้เขาค่ะได้พักฟื้นทั้งร่างกายและจิตใจ เขาจะกลับมาแข็งแกร่งอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว